รายการ BeautyBeBelle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ พอถึงฤดูร้อนทีไรทำให้เรานึกถึงชายหาดแสนสวย และแสงแดดที่ร้อนระอุทุกทีเลยนะคะ ถึงอากาศจะร้อนแค่ไหน แต่สาวๆหลายคนก็อยากจะใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำให้สมใจอยากอยู่ดี แต่จะมีวิธีการเลือกแบบไหนให้เข้ากับเรานะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้บีเบล ค่ะ
Before your door.
เบลเชื่อนะคะว่าสาวๆหลายคนเนี่ยก็อยากจะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำนะคะ ไปว่ายน้ำกับเพื่อนๆโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้ซัมเมอร์แล้วโอ้โหทริปทะเลนี่มีเพียบเลย เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องเลือกซื้อชุดว่ายน้ำที่เหมาะกับตัวเอง แต่ว่าบางคนค่ะก็ไม่กล้าที่จะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำด้วยเหตุผลที่ว่าอายกับรูปร่างตัวเอง หรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าเราจะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำยังไงให้เหมาะกับตัวเองนะคะ แต่ว่าทริคง่ายๆเลยนะคะสำหรับการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำเนี่ยก็คือความกล้าแล้วก็ความมั่นใจในตัวเอง แล้วสิ่งสุดท้ายค่ะเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้เหมาะกับตัวเอง แค่นี้เองค่ะ สามอย่างเท่านั้นเองก็จะทำให้เราดูสวยในชุดว่ายน้ำได้ค่ะ เพราะผู้หญิงอย่างเรามีรูปร่างที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่รูปร่างที่แตกต่างกันนั้น ก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดไม่แพ้กันเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องเลือกเผยจุดเด่นออกมาเพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองซะหน่อย สาวหุ่นลูกแพรควรจะดึงดูดสายตาด้วยช่วงบนของลำตัว ชุดว่ายน้ำที่เหมาะก็คือชุดที่เปิดไหล่ไร้สาย จะช่วยสร้างความรู้สึกกว้างของช่วงอกให้ดูกว้างขวางขึ้น ช่วยสร้างความสมดุลกับความผายของช่วงสะโพกได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับสาวหุ่นแอปเปิลนะคะ ก็ควรที่จะเลือกชุดว่ายน้ำที่เป็นคอวีค่ะ เพราะว่าจะช่วยพรางจุดด้อยนะคะ แล้วก็ดึงจุดเด่นออกมาค่ะ แล้วส่วนสาวที่มีหน้าอกล้นนะคะน่าอิจฉาเหลือเกิน ก็ควรที่จะเลือกชุดว่ายน้ำค่ะ แบบเป็นคล้องเต็มวงแขนค่ะ จะดีที่สุดค่ะ สาวหุ่นกระบอกด้วยรูปร่างที่ไม่ได้กำหนดพื้นที่ว่าตรงไหนเป็นอก ตรงไหนเป็นเอว รวมถึงตรงไหนเป็นสะโพกด้วย ดังนั้นชุดที่เหมาะกับสาวหุ่นกระบอกก็คือ ชุดแบบชิ้นเดียวเต็มตัว และใช้ลวดลายเส้นดิ่ง เพื่อให้ความรู้สึกช่วงบนดูยาวขึ้น หรือการเล่นสีด้วยก็จะช่วยได้เยอะค่ะ สาวหุ่นนาฬิกาทราย เป็นสาวที่โชคดีสุดๆเลย ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ดูดีไปซะหมด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น two piece หรือ one piece ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เหลือก็เพียงเลือกสีและลวดลายให้เหมาะกับสีผิวเท่านั้นเอง เห็นชุดว่ายน้ำสวยๆแล้วก็อยากจะลองเลือกซื้อกันบ้างใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมเอาทริคที่โบแนะนำไปเลือกซื้อชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือพกความมั่นใจและก็ความกล้าไปด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาไปว่ายน้ำหรือว่าไปทะเลนะคะ สิ่งที่ต้องพกไปมากๆก็คือครีมกันแดดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวดำแย่เลย ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทิปดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ มีสาวๆหลายคนค่ะ ถามมาว่าทำไมทาครีมกันแดดแล้วผิวยังคล้ำอีกนะคะ อยากจะบอกว่าครีมกันแดดที่ซื้อตามท้องตลาดค่ะ ให้เราใช้ให้ดีขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเราทาไม่ถูกวิธีของมันนะคะ ยังไงเราก็ดำอยู่ดีค่ะ เพราะแสงแดดเป็นตัวการที่ทำร้ายผิวของเรา ทำให้เกิดทั้งฝ้า กระ จุดด่างดำต่างๆ รวมทั้งทำให้ผิวเราดำคล้ำขึ้นด้วย และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะต้องเผชิญกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราต้องใช้ครีมกันแดดทุกทุกวัน แต่ปัญหาอยู่ที่ใช้แล้วไม่ได้ผลตามที่ต้องการสักเท่าไหร่นะสิคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของครีมกันแดดกันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งประเภทแรกค่ะคือ Chemical Sunscreen นะคะ Chemical Sunscreen จะมีส่วนผสมของสารเคมีค่ะ การทำงานของครีมกันแดดตัวนี้นะคะ คือการดูดซับรังสี ยู วี เอาไว้นะคะ ที่ตัวครีมหรือตัวที่ผิวของเราเนี่ยนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปค่ะ ครีมมันก็จะเสื่อมสภาพลงค่ะ สอง Physical Sunscreen เป็นครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของสารที่สามารถสะท้อนรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ออกไปจากผิวหนัง ข้อด้อยเมื่อทาบนผิวหนังแล้ว น่าจะดูขาวมาก เนื่องจากสารจะเคลือบบนผิวหนังชั้นบน เพื่อรอแสงกระทบค่ะ แบบที่สามค่ะ แบบผสม Chemical Physical Sunscreen นะคะ ก็คือการนำ Physical Sunscreen แล้วก็ Chemical Sunscreen นะคะ มาผสมกันค่ะ เพิ่มข้อเด่นนะคะ ก็ทำให้มันดีขึ้นขึ้นไปค่ะ แต่ว่าการที่เราจะเลือกใช้ครีมกันแดด ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนดีนะคะ เราก็ต้องดูตามสภาพผิวด้วยค่ะ แล้วเราก็จะต้องดูว่าวันนั้นเราไปที่ไหนค่ะ เพราะว่าแต่ละสถานที่นะคะ แล้วก็แต่ละสีผิวก็ควรเลือกใช้ประเภทที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นคนขาวอมชมพูนะคะ ก็ควรเลือกใช้ เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ค่ะ ส่วนคนขาวผิวเหลืองอย่างเบล หรือว่าอย่างทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะเลือก เอส พี เอฟ ประมาณ สามสิบ ค่ะ แล้วคนผิวคล้ำนะคะ ก็ควรเลือก เอส พี เอฟ สิบห้า ค่ะ การทาครีมกันแดดนั้น หากจะให้ได้ประสิทธิภาพตามที่กำหนด ก็ต้องใช้ครีมปริมาณราวหนึ่งช้อนชาสำหรับทาหน้าและทาคอ แนะนำให้แบ่งทาสองรอบด้วยนะคะ และนอกจากเราจะเลือกให้เข้ากับผิวแล้ว เราต้องเลือกให้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของเราด้วยค่ะ อย่างเวลาที่เราต้องออกแดดเป็นเวลานานๆ ต้องทาครีมกันแดดก่อนออกแดดประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้ครีมกันแดดยึดติดกับผิวได้ดีกว่า และถ้ามีกิจกรรมกลางแดดอย่างต่อเนื่อง หรือเล่นกีฬากลางน้ำกลางแดด เราควรเลือกครีมกันแดดชนิดกันน้ำ และทาซ้ำทุกๆสองชั่วโมงด้วยนะคะ แค่เราทาให้ถูกวิธี ถูกตามกิจวัตรประจำวัน ถูกตามสภาพผิวด้วย ครีมกันแดดก็จะปกป้องผิวเราได้แล้วค่ะ อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ชอบออกแดดบ่อยๆนะคะ ครีมกันแดดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าปกป้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะสาวๆควรที่จะหาตัวช่วยเพิ่มอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใส่หมวกกางร่ม หรือว่าจะใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าทำได้จะดีมากๆก็คืออยู่ในร่มตลอดเวลาค่ะ work ช่วง Talk About ถามมาตอบไป คำถามของเราในวันนี้ค่ะจาก เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด ค่ะคำถามเข้ามาว่า หน้าร้อนแบบนี้นะคะ เราควรที่จะทาครีมกันแดดในปริมาณเท่าไหร่ดีคะถึงจะเห็นผลค่ะอืมการทาครีมกันแดดนะคะ ส่วนมากแล้ว คือเบลก็เป็นคนหนึ่งที่ทาครีมกันแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วการทาครีมกันแดดเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ของค่า เอส พี เอฟ ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทาครีมกันแดดปุ๊บเราก็ควรทาซ้ำทุก สาม ชั่วโมง หรือทุก หก ชั่วโมงค่ะ ถ้าสมมติว่าออกแดดเยอะหน่อยก็ควรทาทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อย่างไปทะเลอย่างเงี้ยก็ควรทาทุก หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หวังว่าการเลือกชุดว่ายน้ำที่เบลเอามาฝากสาวๆในวันนี้นะคะ จะถูกใจกันไปตามๆกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็เอาไปทั้งขวดเลยค่ะ แล้วก็ทาทุก หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมงนะคะ ผิวจะได้ไม่เปลี่ยนสีค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Ivory Garden ค่ะ แล้วก็ตุ้มหูน่ารักน่ารักค่ะจาก All About Accessory แล้วก็สถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ ที่โครงการภัทราวิลล่า แปด ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะคะ ช่อง แปด ใครมีคำถามเกี่ยวกับความสวยความงามที่นี่เลยค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช BeautyBeBelle ค่ะ หรือ เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด ค่ะ ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยนะคะ เพียง วันนี้เรามีวิธี ดี ไอ วาย ทำมาร์คผมให้ผมเนี่ยดูดีไม่ชี้ฟูแล้วก็มีน้ำหนักมาฝากกันค่ะ
Left you in the flight touchdown. When each day is over.
ก็เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะคะสำหรับหางม้าหรือว่า ponytail นะคะ หลายคนก็ต้องทำแน่นอนชัวร์ๆเลยขนาดเบลยังทำเลยผมสั้นขนาดนี้
Safe.